สวัสดีครับจากร้านของเล่น ThaielectricToy.com นะครับพบกันอีกครั้งเป็นประจำกับการรีวิวของเล่นนะวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวปืนอัดลมเช่นเคยมันคือตัวปืนรหัส W23S นั่นเองนะตัวเนี้ยจะมาในรูปทรง 1911 นะทรงพระเอกทรงอมตะนะครับมาเรามาลองแกะกล่องดูกันดีกว่านะครับ ชื่อนี่แกะกล่องก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้นะจะมีช่องนี่ตรงนี้เห็นอะไรไหมช่องตรงนี้คือช่องที่เก็บเสียงซึ่งรหัสตัวเนี้ยจะไม่มีที่เก็บเสียงให้นะผมแจ้งไว้ก่อน หน้ากล่องเนี่ยไอ้คือไอ้ตัว ไอ้ที่หลุมเนี่ยมันออกแบบมาอันเดียวแต่ นี่สิ่งที่แตกต่างก็คือเห็นไหม มันคือ W23S กับ W23S บวกตัวเนี้ยจะเป็นตัว S ธรรมดานะครับอันนี้จะเป็นตัวบวกเนาะ โอเคเข้าใจตามนี้นะไม่ใช่ว่าเปิดกล่องมาแล้วพี่ครับทำไมพี่ไม่แถม ที่เก็บเสียงให้ด้วยนะผมแจ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับผมว่าผมขาย W23S นะไอตัวบุเนี่ย มันทำมาแบบเดียวโอเคนะครับเดี๋ยวจะมีหลายคนไม่เข้าใจ เชื่อเถอะว่ามีคลิปก็ไม่เข้าใจแหละ <laughs> มีแน่นอน มาดูตัวปืนกันดีกว่า ตัวปืนเป็นพลาสติกทั้งกระบอกนะครับตัวนี้ราคาค่อนข้างย่อมเยาเนาะ ขนาดเท่าของจริงนะผมมั่นใจว่าเท่าของจริงนะเพราะว่าตัวเนี่ย ทรงเนี่ยผมจับบ่อย มาดูลูกเล่นกันดีกว่า นะครับสำหรับลูกเล่นเนี่ย ตัวนี้ ไม่ขยับนะหมายความว่าจะ ไม่มีฟังก์ชัน การค้างสไลด์เห็นไหมไม่ค้างแม้กระทั่งการไม่มีลูก ก็ไม่ค้างนะครับตรงนี้อ๋อตรงนี้ใช้งานได้ safety ใช้งานได้จริงนะครับก็คือเวลาคุณดันขึ้นน่ะสไลด์ก็จะถูกล็อกไว้จะไม่สามารถยิงได้นะครับ นกสับได้จริงนะ หลังอ่อนกดไม่ได้นะครับหลังอ่อนหลอก นี่ที่เด็ด ปืนราคาไม่แพงแต่มีการเจาะ ช่องคัดปลอกกระสุนให้ด้วย ตรงสีเงินๆเนี่ยเหมือนจะเป็นโลหะนะครับ แล้วก็ท่อด้านในเป็นโลหะนี่แหละส่วนที่เป็นโลหะมีแค่นี้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะนี่ตรงนี้ อ๋อตรงนี้เป็นพลาสติก น็อตพลาสติกโอเค ไม่ต้องอธิบายเยอะครับมันคือทรงโค้แหละทรงอมตะทรงปืนพระเอกของเรานั่นเองมา วัดความยาวลำกล้องดูครับ ความยาวของลำกล้องอยู่ที่8นิ้ว สำหรับน้ำหนักเนี่ยผมว่าไม่หนักมาก200เท่าไหร่เนี่ย78กรัมไม่หนักมากนะครับ เบาๆเบาๆแต่งานดีนะเนี่ยใช้ได้เลย มาใส่ลูกกระสุนกันดีกว่า แมกกาซีนกันเป็นพลาสติกนะครับกระสุน แมกกาซีนบรรจุได้แค่13นัดนะครับจริงๆมันใส่ได้14แต่ถ้าคุณใส่ฝืนใส่14เนี่ย มันจะถอยสไลด์ไม่ได้เอาแค่13พอนะครับ ผมใส่เยอะไปแล้วใส่ไป4นัดไม่เป็นไร เอาแค่4นัดพอ ลูกกระสุนที่ใช้ก็คือลูกกระสุน BB ขนาด6มิลนะลูก ก็คือ ลูก ที่เป็นวัสดุเหล็กเนี่ยถ้ามัน6มิลเนี่ยมันใส่ได้ครับเพียงแต่ว่า เวลายิงออกมามันจะยิงเบาเนาะความแรงของปืนพวกเนี้ยมันขับลูกเหล็กออกไม่ได้โอเคนะครับ ลูกกระสุน ที่เหมาะสมก็คือลูกพลาสติกลูกเซรามิกแล้วก็ลูกแก้วเนาะ โอเค แต่ปืนพวกนี้ผมว่าคุณใช้แค่ปืนคุณใช้แค่ตัวลูกกระสุนพลาสติกก็พอละ มา ลองยิงสัก3นัดครับอย่างที่ผมบอกไว้หลายๆคลิปนะผมเจอลูกค้า ผมตอบลูกค้าปัญหาเนี่ยทุกวันเลยกันการชักปืนอัดลมนะครับชักให้มันเข็ดซะทีเดียวเนาะอย่าชักแบบ เก้ๆกังๆผมไม่รู้จะพูดยังไงดีอย่าชักแบบว่าอื้บอย่างเงี้ยแล้วหมดแรงแล้วก็มารวบแรงรวบรวมแรงใหม่แล้วก็มาชักอีกเนี่ยทีเนี้ย ลูกกระสุนมันเข้าไป2เม็ดนะ ทำให้เกิดอาการติดขัดโดยทันทีนะครับคือ ผมเจอปัญหานี้เยอะมากการใช้ลูกปืนอัดลมเนี่ยคุณชักให้มันเสร็จเด็ดขาดซะทีเดียวอย่างเงี้ยเนี่ยชักอย่างที่ผมชักเงี้ยไม่เอานะแบบ ไม่ได้นะ ไม่ได้เลยปืนจะติดขัดทันทีนะครับความผิดพลาดตรงนี้ไม่ได้เกิดที่ตัวปืนนะคือผมแจ้งไว้ก่อนผมเจอปัญหานี้ตลอดโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีหรือเด็กที่พ่อแม่ซื้อไปเล่นให้เนี่ยข้อมือยังไม่แข็งพอนะครับตัวนี้ผมบอกเลยราคาถูก แต่สไลด์แข็งไม่เหมาะคุณสุภาพสตรีนะเนี่ยแข็งมาก เหมาะสำหรับคุณผู้ชายนะครับค่อนข้างแข็งพอสมควรผมแจ้งเลยไม่เห็นว่าไม่ใช่ว่าเห็นราคาถูกๆแล้วโอ้น่าจะเหมาะกับเราแน่ๆเลยดูด้วยนะครับตัวไหนแข็งตัวไหนเบาผมจะแจ้งไว้แล้ว นะโอเคมาลองยิงดูครับ เนี่ยชักอย่างที่ผมชักเนาะอันนี้ผมค่อนข้างเน้นย้ำเพราะว่าผมตอบคำถามนี้ทุกวันจริงๆโอเคครับ นี่ รอยนี้นะโอเคจินตนาการความแรงเองอ่ะถอยออกมาหน่อย โอเคนะเนี่ยราคาไม่แพงและแรงด้วย อย่าดูเบานะเห็นเป็นพลาสติกเนี่ย ใช้ได้ ลูกแผลไหนแล้วเนี่ย เล็งตรงห่างนี่แล้วกัน พอได้ครับพอได้ โอเคเลยเหมาะสมสำหรับนะเอาไว้ใช้ยิงเป้าเล่นที่บ้านนะครับ ใช้ไล่สัตว์ไล่นกเนี่ยตัวดีเลยนกเนี่ยเอาไว้ยิงให้มันโดนคงยากแต่ยิงไล่เนี่ยได้แน่นอนยิงชิ่งกับฝ้าเพดานยิงชิ่งกับกำแพงนะให้มันเกิดเสียงแล้วทำให้มันบินหนีเนี่ยเพียงพอแล้ว แล้วก็ไล่หมาไล่แมวถ้าไม่อยากให้เขาเจ็บตัวนะพวกนี้ไม่เจ็บแน่นอนแต่ตกใจ แน่ๆ แค่เนี้ยพอแล้วครับ อย่าให้เขาถึงขั้นบาดเจ็บเลยเนาะเอาแค่เขาตกใจแล้ววิ่งหนีเราพอแล้วครับผม โอเคสำหรับสินค้าเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ